สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปประมาณสองสัปดาห์ ทิศทางในส่วนของราคามันสำปะหลังมีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นนะครับแล้วก็บางพื้นที่ขยับขึ้นไปบ้างแล้วเดี๋ยวมีพื้นที่ไหนบ้างวันนี้สอเกษตรวันหยุดจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเหลือเวลาอีกประมาณสามวันนะครับในส่วนของโปร สุดท้ายโปรล่าสุดสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมเรามีโปรโมชั่นพิเศษปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับ เอามาจัดโปรให้กับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สอเกษตรวันหยุดเอาไปใช้ เหลือแค่ซองละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งซองฉีดได้ประมาณห้าไร่ แล้วก็ฉีดได้กับพืชทุกชนิดโดยเฉพาะมันสำปะหลังแล้วก็อ้อยช่วงนี้หลายๆท่านปลูกแล้วก็ไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยทางดินได้ก็สามารถที่จะใช้ฮอร์โมนไปช่วยเร่งให้เขาเจริญเติบโตเพื่อที่จะเอาชนะวัชพืชได้นะครับ สำหรับซื้อวันนี้จนถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับหนึ่งซองเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญหลายๆท่านโดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เคยเอาไปใช้ตั้งแต่ซองละเก้าสิบเก้าบาทจนตอนนี้เราขึ้นราคามาแล้วก็กลับมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะครับเราก็มีโปรโมชั่นให้ถึงสิบห้ามกราคมนี้นะครับ ห้าซองเหลือแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าซองหกร้อยห้าสิบบาทจากซองละห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็สิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทอย่าช้านะครับถ้าช้าไม่มีราคานี้แล้วไม่ขยายแล้วนะครับถึงวันที่สิบห้ามกราคมก็จะปรับขึ้นราคาแล้วท่านผู้ชมสนใจสามารถสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้นะครับวันนี้จนกระทั่งถึงสิบห้ามกราคมนี้เท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนสอเกษตรนะครับโดยสอเกษตรวันหยุดนะครับขีดปุ๊บเขียวขึ้นทันตาเห็นภายในเจ็ดวันนะครับรับประกันคุณภาพโดยสอเกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ราคามันนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับวันนี้วันสองวันที่ผ่านมาโรงแป้งเริ่มทยอยปรับราคาขึ้นนะครับก็เป็นไปตามที่ทางสอเกษตรวันหยุดได้คาดการไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับว่าเปิดมาประมาณสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองต้องรอดูสถานการณ์ว่า ปริมาณมันที่ออกเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหนซึ่งผ่านไปประมาณสองสัปดาห์นะครับปรากฏว่าในส่วนของมันสำปะหลังยังไม่มีการขยับ ปริมาณที่ออกนะครับยังไม่มีการขยับออกมามากเท่าไหร่หมายถึงว่าพื้นที่เพาะปลูกอาจจะลดลงต่อเนื่องจากปีที่แล้วซึ่งก็ส่งผลทำให้โรงแป้งหลายๆโรงนะครับเริ่มขยับราคาและก็ที่สำคัญตอนนี้ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดแล้วอยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับรับซื้อเมื่อวานนี้ครับปรับตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่สิบมกราคมเนี่ย ปรับขึ้นมาสิบสตางค์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้ออยู่ที่สามบาทสามสิบนะครับก็ถือว่าเป็นราคาสูงสุดในประเทศในช่วงนี้และเชื่อแน่ว่าเดี๋ยวที่จตุรัสนะครับชัยภูมิสตาร์ทหรือที่จังหวัดเลย จอเจริญมาร์เก็ตติ้งน่าจะมีการขยับนะครับส่วนใหญ่โรงแป้งพวกนี้เขาจะเกาะกลุ่มกันนะครับเวลามีตัวนำก็จะมีตัวตามในขณะเดียวกันโซนทางด้านจังหวัดรอยต่อของจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดสกลนครนะครับจังหวัดอุดรธานีโซนนั้นก็ปรับราคาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นแถวกุมภาวาปีอุดรธานีแถวอำเภอ แถวกระนวนขอนแก่นหรือว่าแถวท่าคันโทกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับเป็นสามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วในส่วนของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันที่เหลือก็ทยอยปรับตัวขึ้นซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นของมันสำปะหลัง โดยเฉพาะโซนทางด้านจังหวัดนครราชสีมาราคายังนิ่งอยู่แต่ว่าราคาภาพรวมยังยืนอยู่เหนือสามบาทอยู่นะครับมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสาเหตุที่มันขยับขึ้นในช่วงนี้เนื่องจาก เป็นไปตามคาดนะครับปริมาณมันที่ออกเนี่ยไม่มากก็คือยังน้อยอยู่ประกอบกับในส่วนของการขยายตัวในเรื่องการส่งออกไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังแล้วก็มันเส้นยังคงมีแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อเนื่องซึ่งคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยน่าจะทะลุ แปด ล้านตันนะครับปริมาณผลิตภัณฑ์ที่ส่งออก แล้วก็ในขณะเดียวกันปี หกเก้า น่าจะต่อเนื่องนะครับน่าจะมีการขยายตัวต่อเนื่องจากปี หกแปด แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในส่วนของ การนำเข้านะครับการนำเข้าสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาในช่วงนี้ยังไม่คลี่คลายซึ่งก็จะเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติถ้าช่วงนี้มันขาดจะมีการนำเข้าจากกัมพูชากับสปป.ลาวแล้วก็เมียนมานะครับ ตอนนี้นำเข้าได้จากสปป.ลาวเท่านั้นนะครับแต่คาดว่าปริมาณเนี่ยก็จะยังไม่พอนะครับเพราะว่าปกติเราจะนำเข้าจากกัมพูชาด้วยไม่ว่าจะเป็นมันเส้นหรือหัวมันสดนะครับก็ส่งผลทำให้ราคาขยับเนื่องจากมีความขาดแคลนในส่วนของหัวมันสดในขณะเดียวกันช่วงนี้ลานตากก็เริ่มกลับมาตากนะครับก็เป็นตัวซึมซับหัวมันสดอีกทอดหนึ่งประกอบกับในช่วงนี้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งมันในหน้านี้ซึ่งถือว่าเป็นมันหน้าแล้งแล้วก็อายุมันจะครบขวบหนึ่งแล้วเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็ค่อนข้างจะสูงทำให้มันสามารถที่จะซื้อทำให้ลานสามารถที่จะซื้อมันรวมในราคาที่สูงขึ้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีต่อเนื่องถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยถ้าวิเคราะห์ดูแล้วมันสำปะหลังน่าจะสดใสที่สุดแต่ต้องจับตาดูสถานการณ์อ้อยนะครับช่วงนี้หลังจากที่เปิดมาแปดร้อยกว่านะครับราคาขั้นต้นราคาก็กระเตื้องขึ้นมานิดนึงแต่เชื่อแน่ว่าปีหน้าเนี่ยหลายๆท่านที่หันไปปลูกอ้อยพอครบ ที่จะ ตัดไปตอสองตอแล้วเนี่ยน่าจะกลับมาเปลี่ยนเป็นมันสำปะหลังเป็นตามวัฏจักรสินค้าเกษตรนะครับพืชชนิดไหนราคาตกก็หยุดปลูกไปปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนโดยเฉพาะอ้อยกับมันสำปะหลังสามารถใช้พื้นที่ปลูกในบริเวณเดียวกันได้นะครับก็ต้องจับตาดูอีกปัจจัยหนึ่งนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับโปรวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมเท่านั้นนะครับ ซองละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ห้าซองหกร้อยห้าสิบบาทสิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอย่าช้านะครับท่านที่ลังเลอยู่ตอนนี้ย้ำว่าหลังจากวันที่สิบห้าจะปรับขึ้นนะครับจะปรับขึ้นปรับขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูแต่ไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับอย่าลังเลนะครับตอนนี้สามารถสแกนไลน์หรือโทรสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ